สวัสดีจ้าคูโบต้าบ้านดุงจ้ามื้อนี้เนาะจ้าแคทพาอ่ามาเบิงเนาะจ้ามาแนะนำเนาะจ้ารถรุ่นนี้จ้ารถรุ่น บี ยี่สิบเจ็ด จ้า บี ยี่สิบเจ็ด นะคะสำหรับลูกค้าเข้าร่องอ้อยจ้า ตัวนี้นะจ้าจะเป็นตัวแบบอุปกรณ์นะจ้าแล้วแต่ว่าลูกค้านะจ้าจะเอาอุปกรณ์ตัวใดแน่จ้าเซลล์ก็จะเฮ็ดให้ลูกค้าเลยเนาะจ้าบ่ว่าจะเป็น บี ยี่สิบเอ็ด บี ยี่สิบสี่ บี ยี่สิบเจ็ด จ้าสำหรับรุ่นน้อยๆเนาะจ้าเข้าร่องอ้อยจ้า อ่ารับรถเริ่มต้นจ้าอยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้นจ้ารับรถเริ่มต้น สองพัน บาทเท่านั้นจ้า สองพัน บาทนะจ้าเอกสารที่ต้องใส่จ้าจะมีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะจ้าคนซื้อคนค้ำจ้าอายุบ่เกินเจ็ดสิบปีจ้า ต่อปีจะตกอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทจ้ามีงวดย่อย สองพัน บาทนะจ้า สำหรับรถรุ่นประมาณ บี ยี่สิบเอ็ด บี ยี่สิบสี่ จ้า จ้า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะจ้า อ่าจักรยานนี่เอาไว้แถมให้ลูกค้านะจ้า ค่ะลูกค้านะจ้ากำลังมองหานะจ้ารถมือหนึ่งนะจ้าคูโบต้าบ้านดุงของเฮาจ้ากะมีคือกันนะจ้าบ่ว่าสิเป็นมือหนึ่งมือสองจ้าลูกค้าก็สามารถเข้ามาร้านจ้าโทรหาแคทจ้าจะมีเบอร์อ่าเบอร์โทรที่ติดต่อนะจ้าจะเป็นเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่ง แปดเก้าเก้าแปดนะจ้า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะจ้า ใช้บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำประกันจ้ะสำหรับลูกค้านะคะที่ดาว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะบ่ต้องมีคนค้ำประกันจ้ะ บ่ต้องมีคนค้ำประกันจ้ะสำหรับโครงการอ้อยเนาะจ้ะทางร้านของเฮาค่ะมีจำหน่ายแล้วเนาะจ้ะช่วงหนึ่งจะขาดไปจ้ะ ถ้าลูกค้านะคะก็สนใจนะคะก็อย่าลืมโทรมาหาแคทนะคะจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่ง แปดเก้าเก้าแปดจ้าเซลแคทนะจ้ะ เดี๋ยวจังไหนนะจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ